สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับตัวเอง เรื่องที่ทำให้เราไม่ชอบพวกสัตว์เลื้อยคลาน พวกกบอึ่งอ่างคางคกอะไรอย่างนี้นะคะ คือเริ่มเรื่องมาว่าวันนั้นอ่ะ ตอนเราอยู่มสาม บ้านเราก็อยู่ติดกับพวกป่าอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้ววันนั้นนะแม่เราอ่ะ ซักผ้าแล้วตากผ้าแล้วก็นอนเล่นอยู่เนี่ย แล้วแม่เรียกเราให้ไปช่วยตากผ้าหน่อย เออ แล้วก็ลุกไปช่วยตากผ้าแม่ แล้วคือแล้วก็ตากตากตากเออตากผ้า แล้วอยู่มาอยู่ๆเว้ยอยู่ๆเว้ยมันก็มีกบออกมาตัวหนึ่งเว้ยเราก็แบบไม่ได้สนใจอะไรนะก็คิดว่าเออก็แค่กบเว้ยมันมันคงไม่อะไรกับเรา แล้วก็ตากสะบัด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 เออไม่รู้ใครทำอีท่าไหนเว้ย กบอะกระโดดเข้ามาอยู่ในเสื้อเราอะแล้วเราแบบตะโกนกรี๊ดแบบกรี๊ดลั่นบ้านนะว่าเฮ้ย กบมันเข้ามาอยู่ในเนี่ยเราเรียกทุกคนเรียกเรียกทางบ้านตะโกนทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งย่าทั้งยายอะเรียกให้เขามาช่วยอะคือว่าแกเข้าใจป่ะว่าแบบกบอะแล้วตัวมันแบบเหนียวเหนียวเปียกเปียกน้ำอะแล้วแบบอืดๆอะแล้วมันอยู่ในตัวคือตอนนั้นคือแบบกรี๊ดสะบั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 ดทุกอย่างทำทุกอย่างทำทำทุกอย่างเพื่อให้มันออกอะแล้วมันแบบกว่ามันจะออกแกแล้วตัวมันเหนียวเหนียวมากแบบอืมจังหวะนั้นคือแบบจะเป็นลมคือแบบ เกลียดมากว่าแบบตัวมันแฉะแล้วตั้งแต่วันนั้นมาก็คือ ร้องไห้หนักมากแบบถ้าเจอกบเจออึ่งอ่างคางคกอะไรเงี้ยก็คือแบบจะไม่เข้าใกล้เลยหรือว่าใครเห็นก็คือแบบ พาไปไกลๆแบบไม่ได้เอาอยู่กับมันไม่ได้คือแบบเป็นสิ่งที่แบบเกลียดมากๆเลยค่ะแล้วเรื่องเนี้ยก็เลยทำให้เรารู้ว่าเวลาตากผ้าก็ตากดีๆอย่าไปแบบสะบัด สะบัดใส่กบนะไม่งั้นก็โดนกระโดดเข้าในเสื้อเหมือนเรานะจ๊ะ เออเป็นเรื่องที่แบบ น่ากลัวที่สุดแบบอืมขยะแขยงอะแบบรู้สึกแบบไม่ชอบอะไม่ชอบกบอึ่งอ่างอะไรเงี้ยคือแบบตัวมันแฉะแฉะแบบแฉะมากเลยทำให้เรากลัว คือถ้าเจอก็คือแบบ ไปเหอะไปไกลๆต่างคนต่างอยู่อืม ก็คือว่าอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างในการตากผ้านะคะไม่งั้นระวังก็กบจะเข้าไปอยู่ในแขนเสื้อ ค่ะ